ม่วยข้าวปลูกนะคะ วันนี้เราพามาชมแปลงข้าวนะคะ นี่ค่ะ เราให้เห็นชื่อกันก่อนเลย ข้าว อาร์ เจ สองสอง นะคะ หรือรวมใจ สองสอง ค่ะ เราพามาดูนะคะว่าแปลงนี้เป็นแปลงจริงๆ เป็นแปลงทดลองจริงๆ แล้วก็เป็นแปลงเมล็ดพันธุ์จริงๆนะคะ แล้วก็ข้าวเนี่ยออกในช่วงหน้าหนาว หน้าหนาวด้วย ออกในช่วงหน้าหนาว แต่ว่าทำให้ข้าวเนี่ยออกสุดรวงนะคะ ในหน้าหนาว เขาสูงสุดเนี่ยต้นของเขาเป็นข้าวทรงกอตั้ง หักล้ม หักล้มยากเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ข้าวทรงกอตั้ง เราให้ดูลักษณะข้าว ข้าวมีคอรวงเล็กน้อยนะคะ รวงยาวประมาณ ยี่สิบเก้า เซนกว่าๆหรือ หนึ่ง ฟุตนะคะ ประมาณฟุตหนึ่ง ลักษณะเมล็ดเนี่ย เมล็ดการติดเมล็ดเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบสี่ เมล็ดนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูเมล็ดใกล้ๆเลย นี่ค่ะ ข้าวเนี่ยเป็นข้าว อาร์ เจ สองสอง นะคะ เป็นข้าวไม่ไวต่อช่วงแสง เป็นข้าวนุ่มเมล็ดยาวนะคะ ข้าวนุ่มเมล็ดยาว เป็นข้าวนุ่มอะมิโลสอยู่ที่ประมาณ สิบหก กว่าๆเองนะคะ อยู่ที่ สิบหก กว่าๆ เม็ดค่อนข้างยาวเลยค่ะ เราให้ดูกัน ลักษณะสายพันธุ์นะคะ ก็คือเราตัดมาจากตัวกขสี่เจ็ดด้วยนะคะ ในการทำพามาดูพามาชมค่ะ บรรยากาศนี่ค่ะ โดยรอบของทุ่งนะคะ นี่ข้าวก็จะเริ่ม เริ่มลงเริ่มเหลืองหางแล้วนะคะ ข้าว อาร์ เจ สองสอง นะคะ เป็นข้าวทรงกอตั้งนี่ค่ะ เป็นข้าวทรงกอตั้ง ไม่ไวต่อช่วงแสงนะคะ อายุของเขาเนี่ยนับจากวันปักดำเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้า วันถึง หนึ่งร้อยสิบ วัน แต่ถ้าเป็นข้าวนาหวานเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสิบห้า วันนะคะ เราก็ให้ดูกันนี่ค่ะ เป็นข้าวนุ่มนะคะ ข้าวนุ่มเมล็ดยาว ถ้าลงสีถามว่าเป็นข้าวอะไร คือข้าวตัวนี้คล้ายข้าวกขเจ็ดเก้านะคะ แต่ว่าเขาจะมีความเหนียว เหนียวนุ่มกว่ากัน เหนียวนุ่มกว่ากัน นี่ค่ะ เราก็เอามาให้ดู ดูใกล้ๆเลย นี่ค่ะ อยากสอบถาม ข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะมีเบอร์โทรไว้ใต้ลิงก์นะคะ แล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ในลิงก์เพิ่มเติมนะคะ เราพามาดูวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ